สามสิบเอ็ดธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นมื้อสุดท้ายวันสุดท้าย ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเนาะ ทุกคนก็มีทั้ง เศร้า มีทั้งเสียใจ มีทั้งดีใจ มีผิดหวัง มีสมหวัง มีทั้งได้มีทั้งเสีย นั่นแหละครับตามชีวิตของคน การงาน ก็อาจที่มีทั้งราบรื่นและติดขัดบ้าง เป็นเรื่องธรรมดา ฉะนั้นปีเก่า สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นี่สิผ่านไปแล้ว ก็ขอให้ผ่านไป ปีใหม่ สองพันห้าร้อย หกสิบแปด สิเข้ามาแล้วครับ ก็คือเป็นวันที่หนึ่ง มกรานี่ล่ะ ก็เป็นปีใหม่แล้ว ก็ขอให้ พี่น้องสุขูทุกคน ด้วยใจของผมครับผมขอกล่าววิงวอน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี้ที่ท่านนับถือทุกคน จงนำปกปักรักษาคุ้มครอง ชีวิตท่านและครอบครัวทุกคน มีแต่ความสุขความเจริญ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง นะครับ มีพี่มีน้องกายหักหอมท่อมตุ่มกัน ยามเจ็บไข้ยาม ป่วยก็ให้มีเงินดูแลรักษา เฮ็ดอีหยังทำอีหยังก็ให้ได้สิ่งนั้นคือใจปรารถนานึกนะครับเด้อ บ่ว่าสิปีเก่าหรือปีใหม่นะเนาะถ้าปีใหม่ มานี่ก็ขอให้มีแต่ สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตบ่ว่าสิเป็นชีวิตของครอบครัว เป็นลูกเป็นเมียเป็นลูกเป็นหลาน เอ่อ เว้านอนสอนง่าย เฮ็ดให้กะ ให้ได้ผลผลิต สมที่จิตมุ่งหวังตั้งใจเอาไว้ ถ้าหากว่าพรของผู้ข้านี่ศักดิ์สิทธิ์จริง ก็ขอให้พี่น้องทุกคน มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อสาธุ
อนุ